ค่ะวันนี้อยู่ที่ตำบลบางกะไหนะคะอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรามาเยี่ยมเยียนผู้ป่วยติดเตียงเช่นเคยนะคะสสฐิติมาฉายแสงก็จะมากับนี่ค่ะสจไพบูลย์ลายประดิษฐ์นะคะขาประจำวันนี้พื้นที่เป็นของคนนี้ค่ะท่านประธานจรัญสุนทรโชติประธานสภาอบตบางกะไหแล้วก็ท่านกำนันกำนันเนี่ยก็จะดูแลพื้นที่นี้เขาจะรู้หมดอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้เขาพามาแต่ไม่ได้มากันแค่นี้นะคะนี่พี่จำรุนสนธิโรจน์ท่านสภาเกษตรของจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็ทีมงานซึ่งเป็นอสมด้วยอะไรด้วยก็มาหลายบ้านเลยค่ะทั้งหมดสิบสองบ้านในวันเดียวที่เราทำกันนะคะก็มาดูสารทุกข์สุขดิบมาให้กำลังใจที่สำคัญเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหลายคนก็จะป่วยติดเตียงกันนะคะมาถามไถ่ว่ากินอาหารเป็นยังไงนอนหลับหรือไม่อย่างไรเนี่ยค่ะคือเมื่อเวลาว่างจากการที่ปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็ลงเยี่ยมพี่น้องประชาชนค่ะ จ้าสวัสดีจ้ามีแบบนี้ด้วยอ่ะ เป็นมุ้งเมิงเลยเนาะ คุณอา ต้องเรียกคุณตา โอ้ต้องเอามือแล้วที่แกดึงใช่ไหมคะ อ่ามาเยี่ยม
มาเยี่ยม
จ้า <laughs> มาเยี่ยมฉันเหรอเหรอ เก้าสองเก้าสิบ เดินไม่ได้เลย
ก็ไม่ได้ ขาไม่มีแรง
ไม่มีแรงเนาะ
เบอร์นี้ไม่มีแรง
อืม อืมอืมก็ใช้มือซ้ายเอานะจ๊ะ
มือซ้าย
อืม มากันหลายคนเลยจ้ะ อ่านออกป่ะ
อ่านออกก็ฉะเซาเลยแต่ชื่อนี่ อ่านไม่ออก
อื ม
สอนได้อ่านเก่งเขียนหนังสือสวย
เอาอ่านฉะเชิงเทรา
สมัยก่อนเขียนหนังสือสวย
สอสอ
นี่ยังเขียนไม่ได้อย่างแกเลย
สอสอ
ฐิติมา ฉายแสง
รู้จัก
ลูกพ่ออนันต์ฉายแสง
คุณนันๆเนี่ย
เออนั่นแหละ
ตอนเขาให้ฉันรักษาหายเขาบอกว่าหมอดี
เหรอ
ไปรักษาที่ไหนไม่หายมาหารักษาฉัน
อืม
ฉันทำลูกประคบ
อืม
ร้อนกันไหมนะ
เข้ากระโจม
อืมไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เออเยอะแยะ
ต่อไปขอเชิญคุณทิติมาชัยแสงครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันฐิติมาฉายแสงฉะเชิงเทราเขตหนึ่งพรรคเพื่อไทยค่ะวันนี้ดิฉันขอใช้เวลานี้หยิบยกเรื่องที่ไม่ได้อยู่ในเอกสารแผนงานของกระทรวงใดๆเลยนะคะท่านประธาน แต่กลับกลายเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนนับล้านคนที่กำลังรอความหวังจากที่ประชุมแห่งนี้ ขณะนี้เรากำลังพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่มีวงเงิน สามจุดเจ็ดแปด ล้านล้านบาท ดิฉันอยากจะชวนท่านประธานและก็ทุกๆท่าน หันกลับมามองคนธรรมดาธรรมดาตัวเล็กๆนะคะ คนที่ยากจนที่ไม่ได้อยู่ในเอกสารงบประมาณแผ่นใดเลยเนี่ยแหละค่ะ ดิฉันเองได้ลงพื้นที่หน้าวัดหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ก็ได้คุยกับพี่น้องวินมอเตอร์ไซค์ พี่วินมอเตอร์ไซค์คนหนึ่งเขาก็พูดกับดิฉันว่า พี่เปิ้ลครับ ผมติดหนี้ ห้าพัน บาท ผมไปต่อไม่ได้เลยครับ ท่านประธานคะไม่ว่าจะหนี้ ห้าพัน บาทของพี่วินมอเตอร์ไซค์ที่ไม่กล้าที่จะหยุดงาน หรือหนี้ หนึ่งหมื่น บาท ของพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่มีทุนหมุนเวียน หรือเงินเป็นหนี้ สามหมื่น บาทของผู้สูงอายุที่ติดเครดิตบูโรมาเป็นนับสิบปี พวกเขาล้วนเหมือนกันค่ะ คือเขาไม่มีทางออก ดิฉันไม่ได้พูดแทนคนล้มละลายที่เป็นหนี้เป็นสินร้อยล้านพันล้านนะคะ แต่ดิฉันพูดแทนพี่น้องประชาชนคนจนๆเนี่ยแหละค่ะ หลายล้านคนทีเดียวที่เป็นหนี้แบบหลักพันบาทหมื่นบาท ซึ่งหนี้เหล่านี้มันเป็นตัวถ่วงเศรษฐกิจฐานราก อย่างที่เราไม่เคยให้ความสำคัญ ดิฉันขอใช้โอกาสนี้กล่าวถึงแนวคิดที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ให้สัมภาษณ์แล้วก็พูดไว้อย่างน่าชื่นชมเลยนะคะ ท่านบอกว่าลูกหนี้รายย่อยที่เป็นหนี้ไม่เกินแสนบาท มีจำนวน สามล้านห้าแสนคน และถ้าเราช่วยคนกลุ่มนี้ได้ ก็จะเกิดผลดีกับระบบเศรษฐกิจโดยรวม ท่านยังพูดไปถึงเรื่องของการนำ เอ เอ็ม ซี หรือบริษัทบริหารสินทรัพย์นั้นเข้ามาซื้อหนี้จากธนาคาร เพื่อช่วยเหลือคนกลุ่มนี้อย่างเป็นระบบ ซึ่งดิฉันเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งค่ะท่านประธาน แต่สิ่งที่ดิฉันอยากถามก็คือว่า ทำไมแนวคิดของท่านรัฐมนตรีดีๆแบบนี้กลับไม่อยู่ในแผนงานของงบประมาณเลย ถ้าเราดูเรารู้ว่าคนกลุ่มนี้เขาไม่มี สายป่านไม่มีทรัพย์ไม่มีเครดิต ทำไมเราไม่กล้าที่จะตั้ง เอ เอ็ม ซี ของคนจนขึ้นมาสักกองทุนหนึ่งล่ะคะ ดิฉันขอเสนอให้จัดสรรงบประมาณ เพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณรายจ่ายประจำปี สามจุดเจ็ดแปด ล้านล้านบาทนี่แหละค่ะ คำนวณออกมาแล้วมันก็จะได้ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาท ตีเลขกลมๆท่านประธาน สัก สี่พัน ล้านบาทแล้วกัน ไอ้ สี่พัน ล้านบาทเนี่ยมาทำเป็นทุนตั้งต้น ของกองทุนซื้อล้างหนี้คนจน ท่านประธานคะงบ สี่พัน ล้านบาทเนี่ยฟังดูเหมือนน้อยเมื่อเทียบกับกระทรวงอื่นที่ได้กันเป็นแสนแสนล้าน แต่ถ้าหากเราซื้อหนี้ จากธนาคารในราคา เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมูลหนี้เพราะยังไง ธนาคารเขาตั้งหนี้ศูนย์อยู่แล้วนะคะ เรามาบริหารหนี้ได้ มากถึง สี่แสนล้านบาท หมายความว่างบ สี่พัน ล้านบาทเนี่ย อาจช่วยคนไทยได้มากถึง สี่ ล้านรายด้วยกัน นี่คือตัวอย่าง แล้วก็เพื่อลดภาระของรัฐนะคะ เราไม่ได้ล้างหนี้ทั้งหมดแบบแจกฟรีท่านประธานไม่ใช่ แต่เราต้องออกแบบให้เขาชำระหนี้ได้ชำระไหวด้วย ชำระแบบมีศักดิ์ศรีด้วย ดิฉันขอเสนอให้แบ่งกลุ่ม ของลูกหนี้ออกเป็นสามระดับค่ะ ระดับที่หนึ่งก็คือหนี้ที่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย หากเข้าเกณฑ์ครบล้างหนี้ให้เลย คนพวกนี้เขาไม่มีจะกินอยู่แล้วท่านประธานล้างหนี้ให้ไปเลย ระดับที่สองก็คือหนี้ หนึ่งหมื่น กับหนึ่งบาทถึง สามหมื่น บาท ให้ผ่อนชำระเดือนละสามร้อยบาทห้าร้อยบาทเป็นเวลาสามปีไม่คิดดอกเบี้ย ระดับที่สาม หนี้ สามหมื่น กับหนึ่งบาทถึง ห้าหมื่น บาทนี่ยกตัวอย่างนะคะ ผ่อนเดือนละสักแปดร้อยพันหนึ่งภายในสามปีแล้วก็พร้อมกับ ลบหรือล้างเครดิตบูโรให้เขาเมื่อเขาชำระครบ เอาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นผู้มีสิทธิ์เนี่ยที่เข้าร่วมโครงการที่ดิฉันขอเสนอก็คือว่าคนที่ไม่ใช่หนี้พนันนะไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะ คนพวกนี้ต้องเป็นหนี้อยู่ในระบบอยู่ในธนาคารพาณิชย์ธนาคารออมสินก็ได้ธนาคารธกสก็ได้หรือกยศก็ได้นะคะแล้วก็มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ต่อเดือน ไม่มีทรัพย์สินในชื่อของเขาเลยติดเครดิตบูโรมามากกว่าสิบสองเดือน และนี่ไม่ใช่โครงการสงเคราะห์นะคะท่านประธาน แต่มันคือการซื้อโอกาส ให้คนจนได้ไปตั้งหลักใหม่ค่ะท่านประธานคะ กลับมาเป็นผู้เล่นในเศรษฐกิจของประเทศอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือโอกาสที่ต้องการให้เขาภายใต้มาตรา ยี่สิบสาม ของพรบวิธีการงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยระบุไว้ชัดเจนว่าการจัดทำงบประมาณต้องมีประสิทธิภาพและมีความคุ้มค่าท่านประธานคะมันไม่มีอะไรที่จะคุ้มค่ามากไปกว่านี้แล้วใช้งบ สี่พัน ล้านบาทแต่เปลี่ยนชีวิตคน ให้ได้ถึง สี่ ล้านครัวเรือน ดิฉันเข้าใจดีค่ะว่าการคลังนั้นต้องมีวินัย แต่ถ้าเกิดว่าไม่กล้าที่จะ ช่วยคนจนที่ แบกดอกเบี้ย ห้าร้อยพันหนึ่งต่อเดือนเนี่ยเราจะหวังให้เศรษฐกิจฐานรากนั้นกลับมาฟื้นได้ยังไง วันนี้ดิฉันยังขอเสนอให้รัฐบาลนั้นกล้าที่จะนำแนวคิดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ที่พูดเอาไว้เนี่ยนะคะ เอามาทำเป็นโครงการให้มันเกิดขึ้นอย่างจริงจังเพื่อช่วยเหลือคนจนค่ะ อย่าปล่อยให้แนวคิดของรัฐมนตรีนั้นลอยไปกับการให้สัมภาษณ์ แล้วก็ปล่อยให้คนข้างล่างนับล้านคนเลยเนี่ยที่ต้องอยู่อย่างทุกข์ทรมาน ขอให้มันเป็นจริงๆ ดิฉันไม่ได้อภิปรายเพื่อคะแนนนิยมนะคะท่านประธาน แต่ว่าดิฉันพูดแทนพี่น้องคนจนที่รอใครสักคนหนึ่ง ที่เชื่อว่าเขาจะต้องกลับมาตั้งต้นชีวิตใหม่ได้ ดังนั้นก็ขอฝากให้รัฐบาลได้คิดถึงโครงการแบบนี้เพื่อช่วยเหลือคนจน ขอบพระคุณค่ะ